เงี่ยนที่จะทำด้วย โชว์ความ
แม่งเอ่ออะไรนะเอากูเป็นหน้าม้านี่หว่า
professional ไม่หรอก
ฮะ
ฝึกไว้จะได้เป็นทุกอย่าง <laughs> มาเป็นตอนนี้แหละ
เป็นตอนแก่เนี่ยนะ
เออ เป็นทุกอย่างเลย
เออเป็นไกด์อยู่เหมือนเดิมก็ดีอยู่แล้ว
เป็นไกด์ก็พูดมากไง มาอยู่เนี่ยไม่ต้องพูด
ทำอย่างเดียว
<laughs> เออทำอย่างเดียว วันนี้นะครับ จากร้าน OKK Bike นะครับ
นอนแม่งก็ปลุกมา
ก็ลูกค้ามา full service คันนี้ไม่ได้ปั่นมาประมาณ สี่ ปีนะ อย่างที่ลูกค้าว่าเราก็เลย แถมโปรขัดสีฉวีวรรณให้คุณลูกค้านะครับ แล้วก็ลงแว็กให้ เดี๋ยวเรา ปัดสีเคลียร์ ผิวให้มันเงางามก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยลงแว็กให้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็ เปิดสีผิวให้มันเงางามก่อนนะ จากตัวเคลียร์ที่มัน มี รอยขนแมวต่างๆนานา เดี๋ยวเราเคลียร์ผิวให้มัน เรียบ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาลงแว็กให้ตอนรอบสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดอุปกรณ์ ส่วนที่สำคัญออกออกไปเกือบหมดแล้ว ก็ล้างจักรยานแล้ว เดี๋ยวเราก็จะล้างชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็เข้ามาประกอบใหม่ให้คุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้ามา full service ทั้งคันนะครับ ตัวระบบทั้งลูกปืน ลูกถ้วยคอ แล้วก็ลูกล้อนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลงานตอนหลังจากเคลียร์ชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ก็ฝากร้าน OKK Bike นะครับ ร้านเล็กๆ เน้นคุณภาพนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ